มาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกับคลิปดูดวงรายเดือนนะ มีนาคม สองห้าหกหก ของชาวราศีกันย์นะคะ ก็เป็นดูในเรื่องของคนที่จบไปแล้วเนาะ เป็นความรู้สึกของเขานะคะ พลังงานของเขา แล้วก็ เอ่อ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณด้วยนะคะ รวมถึงว่าต่อจากนี้เนี่ย คนที่จบกันไปแล้วของชาวราศีกันย์เนี่ย เขาจะ take action อะไรต่อจากนี้ไหมนะคะ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยมนเปิดมาโดยใช้เป็นสำรับนี้นะคะ เปิดดูพลังงานของเขานะ ได้มาทั้งหมด สี่ ใบด้วยกันนะคะ มองแล้วเนี่ยมีไพ่ดาบขึ้นมาอยู่ สอง ใบเลย แล้วก็มีไพ่สองไม้เท้าขึ้นมานะคะ ก็ Two of Air เนาะ ทีนี้นะคะเรามองว่า ตัวเขาค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะ น่าจะรู้สึกว่า เอ่อ ต้องเผชิญกับปัญหาแล้วก็อุปสรรคอะไรบางอย่างอยู่เนี่ย แต่เขาก็รู้สึกว่าการตัดสินใจของเขาเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่ ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วแหละ เหมือนกับว่าการที่ได้จบได้แยกย้ายความสัมพันธ์ไปอะนะคะ ทีนี้กำลังมองที่จะหาโอกาสใหม่ๆที่จะ เป็นไปในทิศทางของการเริ่มต้นใหม่อยู่นะคะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องราวของการงานหรือว่าความรักความสัมพันธ์ก็ได้เนาะ เรามาดูกันต่อดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ ความรู้สึกของเขานะตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ความรู้สึกของเขานะตอนนี้ที่มีต่อคุณนะชาวราศีกันย์ค่ะ มีไพ่สี่เหรียญขึ้นมาด้วย สามเหรียญก็มานะคะ ความรู้สึกของเขานะ หกไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าชาวราศีกันเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าคุณกับเขาตัดจบกันในลักษณะไหนนะ แต่ตอนนี้เนี่ยถามว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความคิดมากสงวนท่าทีแบบบางครั้งมีเรื่องอะไรบางอย่าง เขาก็เก็บอยู่ในใจค่ะ กำลังคิดวิตกแบบกำลังคิดกับมันเลยว่าเอ๊ะเขาจะทำยังไงต่อไปดี พยายามที่จะคิดอย่างรอบคอบที่สุดเนาะ ดูแล้วเนี่ยอยากที่จะพัฒนาแนวโน้มความสัมพันธ์ให้ เป็นมากกว่าณตอนนี้ที่เป็นอยู่ อาจจะอยากเป็นเพื่อน อยากจะมี connection ติดต่อกับคุณมากกว่านี้นะคะ แล้วก็มีไพ่หกไม้เท้าขึ้นมาด้วย เรามองว่าเขาน่าจะเห็นในเรื่องราวของความสำเร็จของตัวคุณด้วยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความเก่งในเรื่องของหน้าที่การงาน การหาเงินหรือว่าอะไรก็ตามเนาะ ที่เขารู้สึกว่าก็ชื่นชมแล้วก็ เอ่อ เรียกได้ว่า ยินดีกับคุณด้วยในความสำเร็จของคุณน่ะนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าหมายถึงตัวเขาเนี่ยเขาอาจจะมองว่าณตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะทำเป้าหมายของเขาได้สำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้ว อาจจะเป็นการ healing หรือเยียวยาหัวใจนะคะ มาดูกันต่อดีกว่าว่าความรู้สึกของเขานะที่มีต่อคุณนะ ขออนุญาตดูเพิ่มเติมนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย มี Queen of Cups ขึ้นมานะคะ ไพ่สามไม้เท้าขึ้นมา แล้วก็สิบเหรียญนะคะ คิดว่ากำลังที่จะเยียวยาหัวจิตหัวใจจริงๆนะคะ แล้วก็ถามว่ามองคุณเป็นยังไงนะตอนนี้เขาก็ยังมองคุณเป็นคู่หูคู่คิดเป็น partner ที่เรียกว่าดีมากๆเลยในชีวิตเขาที่เขาเคยได้เจอมานะคะ ยังอยากที่จะเรียกได้ว่า connection กับคุณแหละ อยากที่จะแชร์เรื่องราวต่างๆเนาะ แล้วก็อยากที่จะในบางคนนะ ใช้คำว่าอยากกลับมาเยียวยากันและกันเนาะ ทีนี้เนี่ยสิบเหรียญขึ้นมามองว่าก็ยังมองคุณเป็นความสุข ยังมองคุณเป็นความอิ่มเอมในหัวใจอยู่นะคะ รู้สึกว่าคุณน่ะเข้ามาเติมเต็มอะไรในชีวิตเขาเยอะมากๆเลยนะ โอ้โห แล้วทำไมถึงแยกย้ายกันเนาะ เดี๋ยวก็ขอดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ สาเหตุที่คุณสองคนแบบต้องแยกย้ายกันนะ มีไพ่ห้าถ้วยขึ้นมาด้วย มันเหมือนมีอะไรที่ผิดพลาดเสียใจกันมาในอดีตเหรอคะ การตัดสินใจความเด็ดเดี่ยวของเขา หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ดูค่อนข้างแข็งกร้าว ไม่ได้มีความอ่อนนุ่มนุ่มนวลน่ะ มันทำให้ความสัมพันธ์ไปได้ยากเหมือนกัน หรือว่าเขาโฟกัสอยู่กับอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้ละเลยคุณไปนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะ เดี๋ยวมาดูความรู้สึกของคุณกันหน่อยนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีกันย์ มีไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมาด้วย ความรู้สึกของคุณต่อความสัมพันธ์นี้เนี่ย ตัวคุณอาจจะมองว่าเขาอาจจะมีใครหรือเปล่า เขามีคนอื่นหรือเปล่า หรือว่ามีความขัดแย้งในเรื่องราวของอีโก้ซึ่งกันและกันนะคะ ที่มีความมั่นใจในตัวเองกันทั้งคู่เลย รวมถึงมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าไม่คลิกไม่ลงรอยกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าแล้วต่อจากนี้ล่ะเขาจะ take action อะไรไหมคะ มี Queen of Swords ขึ้นมานะคะ มี King of Pentacles แล้วก็สี่ดาบนะคะ มองว่าในช่วงเร็วๆนี้อาจจะยังนิ่งๆดูสถานการณ์ก่อน แต่ถ้ามีการขยับเคลื่อนไหว take action อะไรแล้วเนี่ย มาแบบโชว์ๆเลยนะ คือเหมือนกับว่ามาแบบชัดเจนมากๆ อืม ถามว่า take action อะไรมีโอกาสที่จะมาเปย์ของหรือว่าให้อะไรที่เป็นสิ่งที่มีค่าหรือว่าจะเลี้ยงข้าวหรือให้ของขวัญอะไรกับคุณนะคะ เป็นต้นนะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อยเกี่ยวกับการ take action ของเขานะคะ Four of Cups นะคะ King of Wands อย่างที่บอกแหละช่วงนี้เขาจะนิ่งก่อน แต่ถ้ามีการ take action แล้วก็แสดงออกอย่างชัดเจนนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยในช่วงระยะเวลาเนี่ยอาจจะยังนิ่งๆ และทำเป็นแบบไม่สนใจ แล้วก็โฟกัสในเรื่องราวของการงาน แล้วก็ไปโฟกัสกับชีวิตของตัวเอง manage ให้ออกมาได้ดีก่อนนะคะ โอเค ขอดูเป็นแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาเลยค่ะ ดูแนวโน้มเลย ว้าว มีแปดไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะคะ The Chariot จ้า The Tower อือหือ มาแบบมีแผนและมีโอกาสที่จะมาแบบกระทันหัน อืม คิดว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่จะเกิดขึ้นแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเหมือนกัน มันเป็นเรื่องราวของข่าวข่าวดีๆค่ะ เป็นเรื่องราวของคนที่มีแผน มีแผนคิดไว้แล้ว ตัวคุณอาจจะไม่ทันตั้งตัว แต่ตัวเขาอาจจะตั้งตัวมานานแล้ว และคิดว่าจังหวะนี้แหละดีที่สุดแล้วนะคะ ที่จะเข้ามาเหมือนกับ เรียกได้ว่ามันเป็นข่าวดีที่คุณรอคอยอยู่อะ ไม่ว่าคุณจะรอคอยเรื่องอะไรอย่างเช่นการปรับความเข้าใจกัน การที่กลับมาเป็นเพื่อนกัน หรือว่าการที่จะมาสานสัมพันธ์ต่ออะไรเงี้ย มันเรามองว่ามันเป็นข่าวดีที่คุณรอคอยอยู่นะคะ มันจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวขออนุญาตดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวโน้ม outcome นะคะ High Priestess นะคะ ห้าดาบ King of Cups ค่ะ มีราชาถือถ้วยด้วย เรามองว่า ณ ต่อจากนี้อ่ะ ไม่ว่าเขาจะ take action อะไร ตัวคุณยังไม่ได้แบบว่าเรียกว่าปล่อยใจไปเต็มที่เนาะ มันเหมือนกับกักๆไว้ก่อน เพราะตัวคุณก็ยังไม่แน่ใจว่าเขามีใครหรือเปล่า แล้วก็มันยังดูในเรื่องของ ยังดูต้องดูในเรื่องของ condition เงื่อนไขต่างๆ เขาตรงกับเป้าหมายที่คุณต้องการณเวลานี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ดูแล้วก็เป็นงานหนักของเขาอยู่เหมือนกันนะ โอเค เราขออนุญาตเป็นดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle Card นะคะ ให้กับชาวราศีกันนะ ไพ่ Shark นะคะ โอ้ Wings นะคะ Villain ต้องบอกเลยว่าในสถานการณ์นี้นะคะ ที่คุณกำลังเจออยู่ ถ้าใครรู้สึกว่ามัน toxic มันไม่โอเค คือคุณพักคุณหยุดนิ่งได้ แล้วก็ออกจากสถานการณ์นี้ไปได้นะคะ แล้วก็อยากให้เชื่อมั่นอยู่อย่างหนึ่งว่าตัวคุณเนี่ยเป็นอะไรที่ มีคุณค่าในตัวของตัวเองนะ ในบางครั้งคุณคิดว่าคุณต้องมีตัวช่วย ต้องมีอะไรต่างๆมากมายเพื่อที่จะทำให้คนเห็นศักยภาพในตัวคุณ ซึ่งบอกเลยว่าไม่จริงนะ เพราะตัวคุณมีศักยภาพ มีคุณค่าด้วยตัวคุณเองอยู่แล้วนะคะ เรื่องราวความรักต่อจากนี้ค่ะ อยากให้คุณ rewrite เขียนมันด้วยมือของคุณเองเลยว่าคุณอยากให้เป็นแบบไหน ถ้าเขากลับมาแล้วมันไม่ได้ตรงตาม checklist ที่คุณคิดไว้นะ คุณก็สามารถที่จะเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆได้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยสำหรับชาวราศีกันย์นะที่เข้ามารับชมกันในวันนี้นะคะ ก็ถ้าตรงก็เก็บไปสำหรับเป็นคำแนะนำเนาะ แต่ถ้าไม่ตรงก็รับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ มันขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะ เดี๋ยวรอชมคลิปใหม่ๆเร็วๆนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ